พอเลสซิ่งมาแล้วครับ
เข้าไปนะก็ไป
นายกมนุศักดิ์ครับนายกมนุศักดิ์ครับมาแล้วครับ
เราจะไปดูคู่สุดท้ายนะครับในรอบคัดเลือกครั้งที่3ของบีเสียบแรงเดียวทะลุนะครับนะฮะ ค่อยๆเสียบหางนะจะไปคิดว่าเป็นอย่างอื่น
มาดูครับมาดูนะว่านายกมนูศักดิ์นะจะแก้เกมได้หรือเปล่าครับ พอเลสซิ่งเข้าไปแล้วหนึ่งชื่อฮะนิวเจริญเข้าไปแล้วครับ
โอ้
ถ้านายกมนูศักดิ์เข้าไปคู่นี้มีฮาครับ
เอานะเอาที่สบายใจ นะฮะเราอยู่เฉยๆนะเราอยู่เฉยๆปล่อย
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
อ่ะเรียบร้อยนะฮะติดเครื่อง
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับมาดูครับ
ติดเครื่อง เรียบร้อยนะฮะติดเครื่อง ติดเครื่อง เฮ้ยสองคนมาทำอะไรกัน จึงจึงจึงไอ้ เฮ้ยสองคนมาทำอะไรกัน
คู่ในตำนานครับคู่ในตำนาน
จึงจึงจึงไอ้ โอ้โห
มาแล้วครับติดแล้วครับนายกมนูศักดิ์ติดแล้วครับ
นะฮะ เล็บ ไอ้ โอ้ต้องอย่างนั้นเลยครับ
นายกมนุศักดิ์นะฮะ ติดช่างคิมติดเรียบร้อยครับมาดูกันครับ ผมบรรยายไม่ถูกนะคู่นี้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
แบบนี้นะครับพอเลสซิ่งเหลือเลยทีเดียวแต่ก็ยังไม่แน่นะครับรู้สึกว่าน้ำเงินนั้นจะเล่นเงินขึ้นไปเลยขึ้นไปสองกล่องพร้อมๆกันนะ
เอาแล้วครับเอาแล้ว นายกมนุศักดิ์ขึ้นไปแล้วครับ มาดูปลายสนามครับโอ้โห
อุ้ย
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
ไม่น่าเชื่อ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
แดงครับนะฮะ
แดงเข้า ไม่ทันครับไม่ทันนะไม่ทันครับโอ้ ช่างคิมเข้าไปครับพอเลสซิ่งเข้าไปครับ
เป็น รอบที่จะตัดเชือกแล้วนะครับนะฮะสามท่านเดี๋ยวผมจะไปดูกันนะครับว่าสามท่านเนี่ยใครจะไปเจอใครกันบ้างก็ซิ่งจะมีนะครับพรเลสซิ่ง แต่ มันมีแต่อยู่นะครับท่านผู้ชม พรเลสซิ่งฮะมีอยู่2คะแนน มาเจอนิวเจริญน้ำแข็ง น้ำแข็งมีเพียงแค่ เดียว
เอาแล้วครับ
เขาจะทำยังไงเดี๋ยวดูนะครับ
เดี๋ยวถ้าเกิดว่า
ว่าไงกัน
นิวเจริญน้ำแข็งใสจับได้ไป
ไม่ต้องแข่งละ
ไม่แน่ครับ ไม่แน่ครับ
เมื่อพรเลสซิ่งนะครับมีสองคะแนน
I wanna taste the pain. I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head. I need a blank space. 'Cause everything is a threat. But I never back down, man, I'd rather be dead. I'm making love to fame. And she look better in bed. And I'ma rock this life till I take my last breath. I wanna make a change. I got one life left, so I'm gonna go down swinging, don't you forget. Everything is so boring. Can't get up in the morning. I'm so sick of the mundane and routine. I'm gonna break without warning. I wanna taste the pain. I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head.